สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมกำลังจะล้างฟิลเตอร์แอร์นะครับก็เลยถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูนะครับเผื่อใคร ไม่มีประสบการณ์แล้วจะล้างนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของมิตซูนะครับ Mister Slim นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ fixed speed นะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด หมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับผมได้ล้างฟิลเตอร์มาประมาณ สี่ เดือนเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ต้องเพิ่มความถี่ในการล้างแล้วนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าฟิลเตอร์ฟิลเตอร์สกปรกนะครับ เวลาพัดลมหมุนก็จะเกิด เกิด load เยอะนะครับ ทำให้กินกระแสเยอะเปลืองไฟนะครับ วิธีถอดก็ตามคลิปนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับแม่บ้านก็ทำได้นะครับ ส่วนเรื่องการล้างนะครับ ผมแนะนำให้ใช้น้ำฉีดล้างนะครับ ก็คือฉีดย้อน ย้อนกับทิศทางที่ ลมเข้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฉีดให้สะอาดแล้วก็นำไปตากแดดนะครับ ปกติผมล้างประมาณสามเดือนครั้งครับ แต่รอบนี้ ลืมไปนะครับ นี่นะครับ ก็ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วก็นำมาผึ่งแดดนะครับ ช่วงนี้แดดแรงนะครับ ประมาณ สามสิบนาทีก็แห้งแล้วนะครับ ส่วนตรงฟินคอยนะครับ หรือว่าตรงครีบตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสกปรกนะครับ เราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดหรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ หลังจากที่แห้งแล้วนะครับ ก็นำมาใส่กลับที่เดิมนะครับ แตกต่างกันมากนะครับ กับตอนแรกที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ใครที่ไม่ได้ล้างก็ลองไปเช็คดูของท่านได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆล้างได้ทุกเดือนก็จะดีเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดตรงขี้เกียจนะครับ สำหรับใครที่ชอบแอร์แบบเย็นฉ่ำๆนะครับ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รับประกันว่าเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็จะแลกมากับเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็คุ้มครับ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปเนื้อหาประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ